นว GDH มาทวงบัลลังก์คืนแล้วค่ะกับหนังคุณภาพที่มีความเรียบง่าย แต่ว่าอำนาจการทำลายล้างบ่อน้ำตาคนดูแบบ สูงปรี๊ด กับหนังเรื่องนี้ค่ะ หลานม่า ภาพยนตร์แนว Family Drama ที่มีเรื่องราวของครอบครัวไทยเชื้อสายจีนในยุคปัจจุบัน ทีมงานเขาใช้เวลาร่วม 3 ปีเลยค่ะ ทำทุกอย่างให้มันกลมกล่อมและก็เรียวมากที่สุด ที่บอกว่าเรื่องราวมันเรียบง่ายค่ะ ใจหลักๆมันก็คือว่าเจ้าเอ็มหนังแสดงโดยน้องบิวกิน เอ็มอ่ะเขาไปรู้มาว่ามุ้ยที่เป็นญาติห่างๆเนี่ยรวยเละข้ามคืน เป็นเพราะว่ามุ้ยเขาได้ดูแลสวที่ใกล้ตุยที่บ้านค่ะ หลังจากท่านขีดท่านก็ยกมรดกชุดใหญ่ไฟกระพริบให้มุ้ยไป นางก็เลยรวยข้ามคืน คราวนี้มันก็เลยเป็นแผนให้เจ้าเอ็มอะเริ่มภารกิจขึ้น เจ้าเอ็มเลยพุ่งเป้าไปที่อาม่าเม่งจูสวคนเดียวในบ้าน นอกจากนี้อาม่าก็เป็นมะเร็งอยู่ค่ะ เอ็มก็เลยคิดว่าภารกิจดูแลอาม่าในครั้งนี้จะพลิกชะตาชีวิตเขาได้ค่ะ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังดราม่าค่ะ แต่ด้วยตัวแสดงทั้งหมดแล้ว อารมณ์นั้นครบหมู่แน่นอน
วันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง เพราะอาถรรพ์ของหมายเลข 6 ค่ะ ใครที่เคยดู The Omen ที่เคยโด่งดังในปี 1976 ก็ต้องมาดูเรื่องนี้เลยค่ะ The First Omen กำเนิดอาถรรพ์หมายเลข 6 เพราะว่านี่คือจุดกำเนิดของวันสิ้นโลกตามคำทำนายของ Book of Revelation ที่ทำนายอนาคตไว้อย่างน่ากลัว มีทั้งการมาเยือนของผู้ต่อต้านพระคริสต์หรือ Antichrist ที่เกี่ยวพันกับเลขมรณะ 666 อันเป็นสัญลักษณ์ของเดรัจฉานชั่วร้ายค่ะ หรือว่าซาตานนั่นเอง แล้วหนังเรื่อง The First Omen เนี่ยค่ะ ก็จะเผยจุดกำเนิดของผู้ต่อต้านพระคริสต์หรือหนูน้อยนรกแตกเดเมียนเนี่ย ว่ามาได้ยังไงค่ะ แล้วเขาได้รับภารกิจส่งตรงมาจากซาตานเพื่อก่อการชั่วร้ายบนพื้นพิภพเพื่อให้ก่อกำเนิดวันสิ้นโลก ในภาคนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวชาวอเมริกันที่ถูกส่งไปให้รับใช้ในโบสถ์แห่งหนึ่งในกรุงโรมค่ะ แล้วเธอก็ได้ไปร่วงรู้ความลับดำมืดของทฤษฎีสมคบคิดอันน่าสยดสยอง ที่จะนำไปสู่การกำเนิดของปีศาจอันชั่วร้าย ใครอยากรู้จุดกำเนิดของเรื่องราวเหล่านี้ อย่าพลาดวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึง และสิ่งที่พวกเราทั้งหมดกลัวสุดขีดก็จะบังเกิด วันที่มนุษยชาติสูญสิ้น เพราะซาตานจะมาล้างโลกและเผยตัวในวันที่ 6 เดือน 6 ปี 06
หนังผจญภัยแฟนตาซีทัชใจคนทั้งครอบครัวมาแล้วค่ะ Upon the Magic Roads คู่หูผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์ เรื่องราวของชายที่ชื่อจอห์นค่ะ เป็นชายที่ใสซื่อ โรแมนติก อ่อนโยน แต่ว่านางใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วก็โฟลเพื่อนเขาที่ไปด้วยกันทั่วทุกสารทิศ เพื่อนสนิทของจอห์นที่นิสัยต่างกันสุดขั้ว แต่ว่าเขาคือม้าค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะการผจญภัยครั้งนี้ คู่หูเขาจะต้องเจอกับสิ่งที่เขาไม่คาดคิด ก็อย่างเช่น วาฬยักษ์ที่น่าสงสาร เขาถูกต้องคำสาปค่ะ และเขาก็ถูกขังอยู่ใต้ก้นบึ้งของมหาสมุทร ลงน้ำไม่พอ ขึ้นมาเจอทะเลทรายไปอีก แล้วทะเลทรายแห่งนี้ก็เป็นดินแดนที่คนเข้าไปแล้ว ไม่สามารถออกมาได้นะจ๊ะ เท่านั้นมันยังน่าตื่นเต้นไม่พอค่ะ พวกเขายังจะต้องไปเจอกับนกเพลิง ที่ขนของมันน่ะมอบแสงสว่างให้นะคะ แต่มันดันร้อนเป็นไฟเนี่ยสิ มิตรภาพที่ดีของคนและม้ามันก็น่ารักดีนะคะ คงทำให้พวกเราน่ะอมยิ้มไปทั้งเรื่อง
จอมมาร The Dead Chill ผีที่จะทำให้โลกนี้กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ เอ๊ะนี่มันเพื่อนเอลซ่าปะเนี่ย หนังเรื่อง Ghostbuster Frozen Empire มหันตภัยเมืองเยือกแข็งที่จะเข้าฉายในวันที่ 10 เมษายน 67 นี้ เป็นภาคต่อจาก Ghostbuster 2 หรือว่าบริษัทกำจัดผี 2 ค่ะ ใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้ทีมนักล่าผีขวัญใจมหาชนแก๊ง Ghostbuster ตั้งแต่ยุคบุกเบิก ต้องมาดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการกลับมาร่วมมือร่วมใจกันของสมาชิกรุ่นใหม่และก็รุ่นเก่า ที่ต้องช่วยกันปราบผี The Dead Chill เจ้าปีศาจดึกดำบรรพ์ที่มาจากสิ่งประดิษฐ์โบราณทรงพลัง ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืด แล้วก็ดันตกไปอยู่ในมือของเรสแตนช์เจ้าของร้านขายของเก่าแล้วก็หนังสือแนวไสยศาสตร์ค่ะ พลังอันชั่วร้ายจากยุคน้ำแข็ง ก็เลยถูกปลดปล่อยออกมาสร้างความพินาศพินังไปทั่วนิวยอร์กเลย คราวนี้มันก็ถึงคราวของ Ghostbuster ที่ต้องช่วยกันเพื่อหยุดหายนะในครั้งนี้ค่ะ และในภาคนี้นะคะ เขาบอกว่าจะมีการเปิดโปงความลับของโลกวิญญาณที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนด้วยค่ะ เรื่องนี้คนกลัวผีแต่ชอบผีอ่ะดูได้นะ เพราะเป็นหนังผีที่เน้นตื่นเต้นและปนเสียงหัวเราะไปด้วยค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าแก๊ง Ghostbuster เนี่ยจะจัดการปราบผีตัวนี้สำเร็จหรือเปล่า เพราะถ้าหากพวกเขาไม่สามารถปราบมันได้แล้วก็อาจจะทำให้โลกของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคน้ำแข็งครั้งใหม่ ที่ไม่เพียงแต่จะทำลายเมืองนิวยอร์กเท่านั้นนะคะ แต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบไปเลยก็ได้ค่ะ
Civil War วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด จากผู้กำกับอเล็กซ์ การ์แลนด์ค่ะ ที่เขาสร้างหนังดังมาแล้วอย่างเช่นเรื่อง The Beast ที่พี่ท่านเขาก็มาถ่ายทำในไทย และการกลับมาของเขาในครั้งนี้ค่ะ เป็นหนังแอคชั่นไซไฟอีกเช่นกัน เรียกได้ว่าการถ่ายทำและมุมกล้องหนักหน่วงมากค่ะ เป็นการเล่าเรื่องราวสงครามกลางเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่อยู่ดีๆ การปกครองในประเทศก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ แบ่งแยกดินแดน คนชาติเดียวกันห้ำหั่นกัน จนวันหนึ่งสถานการณ์นั้นเกิดรุนแรงขึ้นค่ะ เมื่อมีกองกำลังหนึ่งไปบุกโจมตีทำเนียบขาวเพื่อที่จะสังหารประธานาธิบดีจอมโหดทำให้เกิดกลุ่มนักข่าวกลุ่มหนึ่งค่ะ มุ่งหน้าเข้าสู่ทำเนียบขาวเหมือนกัน เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ท่านประธานาธิบดีจอมโหด และก็เกาะติดสถานการณ์ กับหนังเรื่องนี้ค่ะ ภาพที่ถูกถ่ายทอดออกมาจะเป็นแนวโรดทริปทำให้ผู้ชมน่ะมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในทีมของนักข่าวนั้นเลย หนูดีคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดประสงค์ของหนังเรื่องนี้ค่ะ ที่ต้องการจะสะท้อนว่าท่ามกลางสงครามเนี่ยมันโหดร้ายขนาดไหน